สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura เช่นเคย อันนี้เคยได้ยินจากน้องๆ FC ค่ะ และเคยเห็นจากช่องต่างชาติด้วย เขาบอกว่าถ้ายกดัมเบลหลายๆหนเนี่ย จะทำให้แขนแข็งแกร่งมากขึ้น คุณแดเนียลก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วก็หิวข้าวด้วยเพราะเลือดลด อันนี้คือพาเขาไปกินข้าวมาแล้ว แล้วก็มาพิสูจน์กัน
Oh no!
ยากุซ่าก็กระเด็นอยู่นะคะ และดูเหมือนว่าเลือดเนี่ยจะลดเร็วขึ้นมานิดนึง เอาเป็นว่าน้องๆ เนี่ยก็ลองไปพิสูจน์ดูอีกทีนะคะ เผื่อเราอาจจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในเกมก็เป็นได้ ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย